อีกไม่ไกลค่ะ แม่วันก่อนจะถ่ายรูปกับดอกทานตะวันที่นี่ พยายามเข้ามา ทางวัดก็มีการก่อสร้าง เลี้ยวซ้ายเลยค่ะ
หันธรรมยังอตีตะปัจเจเวคณปาทังพนามะเส
อาจามยาอปัจเวกิตวายังจีวรังปริพุตัง จีวรใดอันเรานุ่งห่มแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ ทางยาวาเทวสีทัสสะปฏิฆาตายา จีวรนั้นเรานุ่งห่มแล้วเพียงเพื่อบำบัดความหนาว ทุนอาสาปฏิฆาตายาเพื่อบำบัดความร้อน รังสมากัสวาตาตปฏิงสัพสัมผัสสานังปฏิฆาตายา เพื่อบำบัดสัมผัสอันเกิดจากเหลือบยุงลมแดดและสัตว์เลื้อยคลานทั้งหลาย ยาวาเทวะหิริโกปินาปฏิจาตนาทัง และเพียงเพื่อปกปิดอวัยวะอันให้เกิดความละอาย อาจามายาอปัจเวกิตวายโยปิณฑปาโตปริพุโต บิณฑบาตใดอันเราฉันแล้วไม่ทันพิจารณาในวันนี้ โสเอวะทวายา บิณฑบาตนั้นเราฉันแล้วไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนาน นามาทายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อความเมามันเกิดกำลังพลังทางกาย นามันทนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อประดับ นาวิภูสนายา ไม่ใช่เป็นไปเพื่อตกแต่ง ยาวะเทวะอิมัสสกายสัตถิติยา แต่ให้เป็นไปเพียงเพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งกายนี้ ยาปนายาเพื่อความเป็นไปได้ของอัตภาพ วิหิงสุภารติยา เพื่อความสิ้นไปแห่งความลำบากทางกาย พรหมจริยานุภายา เพื่ออนุเคราะห์แก่การประพฤติพรหมจรรย์ อิติปุรานันจะเวทนังปฏิหังคามิ ด้วยการทำอย่างนี้ เราย่อมระงับเสียได้ซึ่งทุกขเวทนาเก่าคือความหิว นาวันจะเวทนังนาอุปาเทสามิ และไม่ทำทุกขเวทนาใหม่ให้เกิดขึ้น ยาตราจะเมภวิสติอนวัชตาจะภาสุวิหารโรจาติ อาหนึ่งความเป็นไปโดยสะดวกแห่งอัตภาพนี้ด้วย ความเป็นผู้หาโทษมิได้ด้วย และความเป็นอยู่โดยผาสุกด้วยจะมีแก่เรา ดังนี้ อาจมยาอปัจเวทิตวายังเสนาสนังปริพุตัง